One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าเว้ยเปิดคลิปเนาะ เปิดคลิปกับบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ป่านะจ๊ะสีสวยสดนะจ๊ะนี่ วันนี้ก็มีคาราวานมาด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาแบบว่าเก็บ กินเองนี่ โอ้ทำอะไรน่ะตะคุ่มตะคุ่มนั่น ไหนดูทางนู้นวันนี้มีคาราวานมาด้วยนะจ๊ะ นู่นยังคงแบกของมาเหมือนเดิมด้วยจ้า ตรงนี้เยอะเลย ตรงนี้เยอะเลยจ้าป่าสวีเดนจ้า ใครถามก็ป่าสวีเดนแหละจ้า ป่าสวีเดนคือเก่า เออไม่รับออเดอร์นะจ๊ะ แต่ถ้าได้เยอะเราก็คงจะต้องอ่า อ่าขายออกไปจ้ะ <laughs> จริงๆก็มีออเดอร์แหละค่ะนิดหนึ่งเนาะรับนิดเดียวเนาะเพราะว่า เราไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่าเนาะแต่เผอิญเดียวโอ้นี่มีอยู่ พอได้อยู่จ้ามันอยู่ข้างใต้เนาะ อยู่ข้างใต้จ้าแม่เอ้ยแต่ว่าวันนี้ที่ตัก เราเอามาแค่อันเดียวนะจ๊ะ นี่เยอะอยู่ เยอะอยู่จ้า มาตรมาตรฐานสวีเดนเลยนะจ๊ะนี่ โอ้ โอ้ยขอประทานอภัยโทษจ้ะกล้องเคลื่อนแรงไปหน่อยนะจ๊ะโอ้นี่ เยอะอยู่จ้า อ่ะ เราไม่มีที่เก็บนะคะวันนี้ ก็ปล่อยให้เขาเก็บไปเดี๋ยวเจ๊ก็จะนั่งกินโยเกิร์ตนะจ๊ะ อ่ะนี่จ้ะ นี่คือโยเกิร์ตของเรา อ่าบลูเบอร์รี่โรยหน้าเข้าไปนะจ๊ะ เอาจ้ะไม่รู้ทำอะไร อาหารเช้าในป่านะจ๊ะจากบลูเบอร์รี่สดๆจากป่าเลยจ้า นี่คือโยเกิร์ตนะจ๊ะ โยเกิร์ต ใส่บลูเบอร์รี่ อืม <laughs> อร่อย อืม บลูเบอร์รี่แน่นๆเลยจ้า ดู อืม เก็บเติมมาอีก เอาแบบแน่นๆ <laughs> คักหลาย นี่ อร่อย อ่ะ มือก็สาวเอา นี่ เก็บ เหลือน้อยแล้วเก็บอีก เก็บจ้าเก็บ โอ้ นี่ตรงนี้เยอะเลย <coughs> ไม่มีเครื่องเก็บ เลยมานั่งกินบลูเบอร์รี่นะจ๊ะ กินบลูเบอร์รี่กับโยเกิร์ตเลย เครื่องมือเก็บลืมเอามาสองอันจะรีบเกินไปนะจ๊ะ มันเหมือนว่า เออเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนฝนมันจะตกเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเราก็ตกใจนะจ๊ะ <laughs> อ่า กินต่อค่ะ กินต่อไม่รอแล้วจ้ะ อืม แน่นๆเลย อืม ลม เงียบมาก ตรงนี้มันเป็นสถานที่ที่ว่าแบบเอาไว้ให้คนเดินเล่นเนาะ แต่เจ๊ไม่รู้หรอกนะว่าที่ไหนเนาะ เพราะว่าตรงไหนมีทางให้เราแบบจอดเราก็เดินเล่นได้อะไรเงี้ย ก็เดินมาดูมันก็มีนะ อืม ทุกท่านก็ลองแบบขับรถไป ขับรถไปดูนะเอานะทุกท่านนะ อร่อย <laughs> เอาจ้า อันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะจ้า หุยดำปีเลยดู ทุกท่านจ้า ออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เก็บยาวไป อันนี้ยังไม่ได้ร่อนนะจ๊ะ แล้วก็อยู่กับนางทางนี้ด้วยค่ะ กำลังมาแล้ว เกิดอะไรขึ้น <laughs> ทางนู้นด้วยค่ะ นะจ๊ะ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวมาจัดการร่อนสักอันหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะ
ร่อนไป
มาจ้ะร่อนแล้วนะจ๊ะแล้วก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะทุกท่านจ้านี่ทำอะไรด้อมๆมองๆตรงนี้ ร่อนแล้วนะจ๊ะง่ายๆ เฮ้ยเนาะ เงืดคักหลาย ดู ใบก็ร่วงออกมา หนูเห็นเขามีวิธีที่เก็บบลูเบอร์รี่อีกอย่างหนึ่งคือเหมือนเหมือนเขาทำเครื่องมือแบบเป็นคลาสอ่ะ
เห็น
เขาโกยเข้าแต่ว่ามันเหมือนมันร่วงก่อนอ่ะต้องเอาถังรองน่ะดูแล้วลำบากจังเนาะแบบนั้นเนาะ
ไม่ใช่ถ้าคนเขาเก็บแบบนั้นเขาจะเก็บขาย ในร้านแบบว่า
อ๋อส่งส่ง
ไม่ต้องร่อน
ส่งบริษัทไม่ต้องร่อนนะคะแบบนั้นเนาะมันจะได้เร็วนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะทุกท่านจ้า เจอกันใหม่เด้อคลิปหน้าฝากกดแชร์กดไลค์กด
แบบกี่ทรง
subscribe ให้ด้วยได้จ้าเด้อ
แบบเขาเก็บส่งแบบนั้นเขาไม่ต้องกลัวว่ามันจะเละหรือมันจะอะไรไง คือสาวใส่สาวใส่คือเลย
จริงเหรอ
มีเครื่อง